สำหรับยิ่งใหญ่สุดอลังการนะครับสำหรับเซ็นทรัลขอนแก่นแจกความสดใสสนุกสนานกับการรับแคมเปญ Summer Wonder Fest 2024 มหกรรม Summer ช็อปกินเที่ยวสนุกเกินต้านที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลไทยสำหรับเซ็นทรัลไทยเซ็นทรัลทั้งหมดนะครับแล้วก็เซ็นทรัลขอนแก่นโดยมีผู้บริหารเซ็นทรัลร่วมงานไม่ว่าจะเป็นคุณสุริยาปินรัตน์นะครับผู้ช่วยผู้จัดการกรรมการภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนคุณปิยะมิตรสิจะนะครับผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัทเซ็นทรัลพัฒนามหาชน คุณเพน พัฒสอนตรงสิริผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลขอนแก่น แบบฮอตกินฟรีพุ่งทะยานติดเทรนแบบ level up นะครับเซ็นทรัลพัฒนาปลุกเทรนซัมเมอร์มิติใหม่เปิดแคมเปญสุดยิ่งใหญ่แห่งปีกับ Summer Fest Wonder Fest 2024 นะครับในระหว่างวันที่ 7 มีนาคมถึงวันที่ 19 พฤษภาคม ย้ำเป็น The World Best Summer Division Destination นะครับสำหรับประสบการณ์ใหม่ๆของ Summer Festival ที่ดีที่สุดในมิติใหม่ที่สุดตอบโจทย์ครบทุกไลฟ์สไตล์มอบความสุขที่เซ็นทรัลนะ